อ่าพี่นับวิ่งไปเลยทุกคนเดี๋ยวเราจะไป เราจะข้าม อุ้ยล้มเลย นี่เดี๋ยวเราจะข้ามตรงนี้ข้ามสะพานไป ให้อาหารนกกันนะในกรงยักษ์เลยทุกคน The Field Animal Dream
เปิดไม่ได้เหรอ
ได้เปิดเข้าไปเลยลูก เอ
ไป
เข้าไปเลย
โอ้ย
โอ้ย
ขึ้นไปตรงข้างบนดูสิ
เอาเดินขึ้นไปดิ เอาเดินขึ้นไป
ลองขึ้นไปลงข้างบน
เดินเข้าไปเลย
พี่น้องเขากินของแม่ด้วยด้วยดิ
เนี่ยอันนี้ตกอยู่อันหนึ่ง
ไม่ต้องเอาไป น่าเมทัลตะวันเอามาใส่มือดิ พี่น้องเอาเมทัลตะวันมาใส่มือดิ
มันมันเดินมันเดินไปยิงเราปะ
มามันบินหนีไปแล้วนะ
แค่เปลือกมัน
ถืออ่ะ
ให้ถ่ายจ้ะ
ใช่นี่พี่น้องทุกคนมาตามมา นี่ไงแม่มี
ไหนดูซินับตังจะไปให้ตัวไหน
อ่ะพี่น้องเดินเข้าไปตรงนี้เลย
นี่ทุกคนแอบดูนกก่อน นี่เขาจะเป็นบ้านแบบนี้เลยนะดูสิ เป็นบ้านนก นับตังดูแม่ตุนดิ
ไม่ต้องระวังนกผิดด้วยนะ
เจ้านกน้อยอ้าว
ไอ้เอานี่
บินดิเอ้ยนี่เขาขึ้นมาอยู่บนแม่ตุนแล้ว
ถ่ายรูปให้หน่อย
ถ่ายไหนไม่มีไม่ได้เอาโทรศัพท์มา
อันนี้แหละ
กดยังไงได้
ขอถ่ายแป๊บนึงนะทุกคนอย่าไปแคปเอา
ได้กดยังไงอ๋อก็ยืนไว้เฉยๆหนึ่งสองสามเดี๋ยวหามุมกัน
ใช่ มันอือใส่ฉันปะเนี่ย
หลังค่อมนิดนึงหลังค่อมนิดนึง
มันอือใส่ฉันปะเนี่ยเมื่อกี้
ยังไม่อือ
ไม่ไม่ไม่เอานี่ นี่ นี่
ไม่เอาไป
นี่มาเอาดิ
ใช่เนี่ยค้างไว้แล้ว
ขอให้เขาได้ไหม
พอแล้ว
เดี๋ยวขอให้เขานิดนึงได้ไหมอ่ะ
<laughs> อุ้ยนกตัวใหญ่
นี่ไง เนี่ยเขาอยู่ที่หลัง
เนี่ยที่หลังแม่ตุนเนี่ย
เฮ้ย
<laughs>
กลัวเขากัดอ้าว
เราต้องแบมือดิให้เขามาอยู่บนแบบตั้งดิ
ขึ้นมาดิ ขึ้นมาบนมือฉันดิ
โอ้ยดูนกตัวนี้สิทุกคน เราต้องดูนกตัวนี้สิสวยมากเลย
เขาจะไม่ไปจากแม่เหรอ
นี่
แต่ให้เขาอยู่แบบนี้เหรอ
เขาต้องลำแพนหารเหมือนนกอ้าว เหมือนนกยุงได้แน่เลยทุกคน
เอาวางไว้ตรงไหนเนี่ยเลยเราจะไม่กิน
อยากไปให้ตัวอื่นนั่ง
ตัวไหนครับเดินนำเพื่อนๆไปเลยครับ บอกเพื่อนๆด้วยนะครับอุ้ยตัวนี้ลงไปกินอะไรในท่อน้ำ อืม เราต้องกำลังนำ
กินนะ
กินไหมกินไหม เราต้องต้องแบให้เขาดีๆ เราต้องโยนใส่เขาทำไมอ่ะ นี่นกตัวใหญ่อยู่ในกรงทุกคน
ใช่ไหม
พี่นับดูแม่ตูนดิเต็มเลย อืม
โอเค
จะให้ตังป้อนหนูมากเลย
เดี๋ยว
ให้ให้
อ่าต้องแบมือมาแบมือมา ถือไว้นะถือไว้ดีๆถือไว้ถือไว้ก่อนนะ ไม่ถือไว้ที่มือรับตั้งไง ทุกคน
ไหนหันหน้ามา
ทุกคน
โอ้ยเต็มเลย พี่นับกลัว ดูแม่ตุนดิทุกคน แม่ตุนหันหน้ามา
มา
จะวางวางไว้ตรงวางไว้ตรงนี้
ไม่ต้อง นะไม่ต้องไม่ต้องกลัวดิพี่น้องเอามือมาเดี๋ยวเราไปล้างมือกัน ตัวนี้ก็มาอีกแล้ว
ว้าวนี่
ว้าว ทำไมมันเป็นแบบนี้ทำไมมันเป็นแบบนี้
อืมน้องเพลงอะไร
เอามาเทให้ไหมเอามาเทตรงนี้
โอ้ยแม่ตุนมีตั้งสามตัวนะ
ไม่เย็นแย่ยี่
เอามาอีกอุ้ย
พี่นับมองกล้องด้วยพี่นับมองกับแม่ตุนด้วยอุ้ยแม่ตุนเต็มเลยหันหน้ามาค่อยๆหันมาดิเดี๋ยวนะแป๊บนึงนะ
อีกวัน ว่ามันต่อนะ อุ้ย
เราไม่ได้เอามือถือมาทุกคนเราขอใช้ คลิปนี้ถ่ายไปด้วยเลยนะ
โอ้ย
ไม่ตีกันไม่ตีกัน
อุ้ยเรียกอะไรนี่อ่ะ
โอ้ย
มาเลย
พี่นับอยากให้อาหารเขาแต่ว่าไม่กล้าให้เขาเกาะ
โอ้ย
<laughs>
มีความมาถ่ายรูปให้ฉัน
ตัวนี้ตัวนี้
พี่ปามาโทรศัพท์มา สวัสดีครับเราคือเพื่อนกัน
เลยเขากินแล้ว
อืม
ก็มา
นับตังยังเข้าเลย ดูอีอ้วนปามกลัวนกดิทุกคน
เอามือมาเข้าถ่ายให้ฉัน
ทุกคนอีอ้วนปามกลัวนก ใช่ไม่มีคนแล้วออกได้
เดี๋ยวฉันถ่ายรูปให้ด้วย
เอามาฉันถ่ายเอง
ต้องนั่งมา
นั่งก็ได้
ยืนตัวนี้
แต่เอาในนี้ดีแล้วอันนี้ไม่สวย กล้องนี้มันย้อน
โอเค
เดี๋ยวนะเอาใหม่นะอ่ะ
เขาไม่กินอ่ะ
เมื่อกี้ตอนนั่งสวยกว่า
ได้งั้นพอแล้ว แล้วตัวเนี้ยจะกลับบ้านไปด้วยกันปะเนี่ย
โอ้ยจ้ะ
เขากัดเหรอ
กัดนิ้วเจ็บมาก
โอ้
อ้าวพี่น้ำ
ย
แต่เมื่อกี้
เป็นไรเปล่า
แม่ตุนโดนกัดไหมอ่ะ
ไม่เดินนิดนึงแต่ว่าแม่ไม่เจ็บแม่ทนได้
แต่ต้องเจ็บอ่ะ ต้องโดนตัว
หลังนี้อึนกบ้างไหมน่ะ
มองไม่เห็นเลย
มันลายเหรอ
เพราะว่าใช่แต่น่าจะไม่มีหรอก
ได้อ่ะอันนี้พี่เอามาเทไปให้เขาตรงนี้มา
ไม่ว่าอยากแบบอยากกินพอ
โอเค ค่อยๆหยิบเอาใช่ไหมยังไม่อยากให้หมดใช่ไหม นับตังป้อน กับปากเขาเลยอะทุกคน
ใช่แต่เราต้องไม่กล้าให้เขาก่อ
เนี่ยเดี๋ยวนับตังจะป้อนให้เขาอีกทีหนึ่งนะอัน
อันนี้คือเปลือกเหรอที่มันคายที่มันอ๋อแล้วมันแกะเองเป็นเหรอ
ใช่มันกินแต่เนื้อข้างใน เป็นก็จิกกัดไปทีหนึ่งก็แตกแล้วล่ะเห็นป่ะ
เออ
ทุกคนแต่บ้านเรายังไม่มี sun conure เลยอ่ะ
ทำไงดีอะทุกคน
ตังคอนัวไง
เนี่ย อันเนี้ยคือพันธุ์ sun conure
ได้เดี๋ยวแม่เอาใส่กระเป๋าไป
บ้านเรามี African Grey ก็คือเดียวัน แล้วก็มี สีนวลสีทองสีแพรก็คือ cockatiel ทุกคน อ่ะ อันเนี้ยเป็นพันธุ์ sun conure นะทุกคน
ไหม
แล้วก็ แม่ต้องลองให้ดูข้างบนน่ะมองเห็นปะ
ถ้าเขาไม่กินนะอ๋อค่ะ
ไหน
อีกตัวหนึ่งที่เป็นสีเขียวเมื่อกี้ก็คือกิน
แม่ตุนทำไมแบตเหลือสามเก้าแล้วเร็วจังเลยอะ
อันนี้คือแบบเก่า
อ๋อ
กดหยุดก่อนก็ได้นานยัง
อ่ะกรงนกก็พอแค่นี้เนาะทุกคนเพราะว่ามันไม่มีอะไรแล้วแหละแต่เรายังไม่ออกเพราะว่านับตังเขาให้อาหารอยู่เดี๋ยวเราไปดูตรงอื่นกันนะคะ
อุ้ย เรียกตรงนี้หน่อยไม่ต้องมา
ทุกคนตอนนี้เราก็ออกมาจากบ้านนกแล้วนะ อันนี้คือบรรบรรยากาศรอบๆ แต่ว่าพี่นับเขาดู prairie dog อยู่ตรงนู้น มีตังนั่งหลบฝนอยู่ตรงนี้ เพราะว่าฝนตกแบบพรำๆ เดี๋ยวเราเข้ามาดูศาลาที่มีทศอยู่กัน มีทศก็คือมีตัง โอ้ยมีโซฟาแบบนี้ด้วยอ่ะ ลองนั่งดูก่อนว่านั่งสบายเปล่า ว้าว ทำไมอ่ะ พี่แป้งไม่เห็นเป็นเลย นี่พี่แป้งนั่งให้ดูเป็นตัวอย่าง ฝนก็ลงเม็ดบ้างหยุดบ้าง แต่ว่าก็ มีที่ให้หลบ นี่ดูมีตังสิ ดูนกกระจอกเทศ ใช่หรือเปล่าก็ไม่รู้
ขอเป็นคนพูด
อ่ะ
กินเลยนะไม่หิวว่า
ไปถ่ายอย่างอื่นด้วย
นี่เรามีตังดูนกกระจอกเทศอยู่นะทุกคน
อาหารเราอยู่ไหนหมด
นี่ได้ไปดูใกล้ๆ
มากินนี่แล้วพี่ดาวอาหารมาให้มันนั่นแล้ว
เฮ้ย มันไม่มาหาเรา เออ เขาไปแล้วเนี่ย มีตังช้า
พี่น้ำมาตรงนี้แล้ว
พี่นาตวงไง สาราชมทุ่ง ไปดูพี่นับกันดีกว่า โอ้ดูมีตังนะ
ทุกคนดูพี่นับดิ พี่นับรู้เต่าอมยิ้มไปแล้วนะ
พี่นับทำอะไรคะ ไปนั่งชิงช้าเปล่า ทำอะไรอ่ะพี่นะ
พี่ฟางมันกิน
ไหนพาไปดูรีวิวหน่อยดิ
พี่ฟางพี่ฟางกินตรงสีม่วงแล้วกินตรงสีแดง
พี่แบมชอบสีฟ้า
เป็นสีฟ้า
ไหนไปนั่งสีฟ้าดิ
นี่
ใช่แล้ว
ฮะ มาฟังมาฟัง
ไหนไปดูนกกระจอกเทศดิพี่นัท
มันชอบสีน้ำเงิน
งามเลย อร่อยไหมอ่ะมันเป็นของปลอมนะมันสกปรก
อ่ะ เป็นของฟอง แกงเฉยๆ
ไปขี่ไดโนเสาร์ดิ นี่ทุกคนมันมาใกล้ๆเลยอ่ะดูสิ มากินอาหารว้าว
อุ้ยเหมือนในเรื่องนั้นเลยอะ จูราสสิกอะมันยังมีแบบนี้อยู่เลยนะในนั้นน่ะ
เฮ้ยมันมันมาแล้วมันยื่นหน้ามาแบบจะฉกแล้ว
ก็เขาสันนิษฐานว่าไดโนเสาร์จริงๆมันหน้าตาแบบนี้นะ
แบบนกกระจอกเทศอะนะ
ใช่ อุ้งขามาแล้วก็มีขนเหมือนเหมือน
ก็คือไม่ได้ตัวใหญ่แบบนั้นหรอ
ตัวใหญ่แต่คือเหมือนเป็นนกตัวใหญ่อ่ะ
อ๋อถ้าเป็นทรงนี้
ให้ด้วยไหม
อุ้ยนาตูนใครจะกล้าหยิบนาตูนยา นาตูนยา
เอาออกไปก่อนสิ
ต้องรอมันไปตรงอื่นก่อน นาตูน
ไม่แบ่งเขาเหรอ
ว้าย
พี่นับ
อุ้ยแต่กินเก่งอยู่นะ
ใช่
แต่ว่าอยากกินน้ำอย่างเดียว
แต่มันหิว
ก็คือไม่งานนางติดแรงก็เลยไม่ค่อยมีใครกล้าป้อน นี่ คือถอยหลังไปอ่ะแล้วมันจะง่ายขึ้น
ต้องอยู่ใกล้ชิด
เลิศคอยาว
มองกล้องด้วยอ่ะ
เขาจะกินอาหารแกะไหมอะทุกคน
นี่นะทุกคนเนี่ย พอเดินมาจากตรงนั้นน่ะ มันก็จะมีแบบเป็นทุ่งนาอย่างเงี้ย แล้วก็มีสะพานให้เดินแล้วก็ไปถ่ายรูปกับป้าย ชื่อป้ายที่เนี่ยแม่ปวก
อะไร
หมวก ปลิวลงไป
เก็บดิ
ใครจะเก็บอ่ะ <laughs> ทุกคน ทุกคน หมวกตกต้องเก็บแล้ว กำลังจะลงไปเก็บหมวกนับตังนับตังระวัง
มันจมมันจมนะ รองเท้าอ่ะ
แม่จับมือเลย
นี่เราได้แล้ว
เดี๋ยวไปเดี๋ยวกลับบ้านไปเดี๋ยวกลับกลับบ้านไปแล้วเดี๋ยวแม่พาไปไถนาแบบนี้นับตังจะลงนับตังจะขอลง
นี่ทุกคน เย้
ได้ลูกเราไม่รู้ว่ามัน
มันคา
เนี่ยเขามีสะพานให้เดินตรงนี้นะทุกคน
ไป ไปนับตังวิ่งตามทุกคนไปทุกคนไม่เคยไปเลยนับตัง
ไปบ้าง
นี่พี่นับวิ่งไปแล้วระวังสะดุดนะ
คนดูทุ่งนาดิเขียวมาก
ดูดิแบบอย่างนี้เลยอ่ะทุกคน
ขออนุญาตถอดแมสนะคะเพราะว่าไม่มีคนอื่น
ใช่ แล้วก็มีบ้านหนึ่งหลัง ดูภูเขาดิ ดูน้องมีตัง
เก็บวิวด้วยเก็บแบบทิวทัศน์
ดูน้องมีตัง
landscape
จะถ่ายรูปบวกฟิวยังไม่รู้ ให้ทุกคนดูบอกแล้วดูไก่ผิดผิดต้องไก่
<laughs> นี่ดูดิทุกค
เดี๋ยวเรากลับกรุงเทพไปเราต้องพาพี่นับไปไถนาด้วยเพราะว่าพี่นับอยากไถนา
น
หรือว่าไปบ้านป้าพี่
คือใคร
ที่มันอยู่คลองปกครอง
ใช่นั่นแหละนั่นแหละนครนายกนั่นแหละที่
นี่ นี่ดูวิวดิทุกคนวิวดีมากแบบว่าเป็นทุ่งนาเขียวๆเลยนะ อืมแบบถ่ายรูปสวยมากแบบดีมากๆอากาศก็คือฝนกำลังจะตกกับฟ้าครึมๆทุกคน ดูพี่นับสิ
ที่โรงเรียนอาสากับวัดอาสานี่เหมือนกันไหม
นกกระจอกเทศ นกอีมูเหรอ แม่มั่วหรือเปล่าไม่รู้นะ นก นกอีมูนะทุกคนไม่ใช่นกกระจอกเทศมันคือนกอีมู เนี่ยเดี๋ยวเราเดินตามมันไป แต่ว่าเขามันเดินกันนี่แล้ว นี่ไงเห็นไหม เดินเดินเดิน นี่เห็นไหมทุกคน มันคือนกอีมูอะแต่ว่าตอนแรกเราบอกว่านกกระจอกเทศ มันจะกัดเราไหม นี่มันจะยื่นหน้าออกมา ดูดิทุกคน เนี่ยดูดิ
โอ้ยเธอก็ทำตาม ไม่เอาอ่ะหนักอ่ะอยู่กับพี่เป้นะ หนักเดี๋ยวเขา
ดูนี้ดีกว่า
เฮ้ยตอนนี้เขาหลับตาทำไม
ทำไมอ่ะ
เขาตาบอดอ่อนเอาหรือว่าเขาหลับตา
นี่ นี่พี่นับกำลังจะให้แล้วให้แล้วเก่งมาก นับตังเขาจะฉกหัวนับตังเลยเมื่อกี้ ดูดิทุกคนเต็มเลยแกะเนี่ยเนี่ย
มาตัวหนึ่ง
แกะนะ
ไม่เอาให้น้องให้สองอันเลยไม่จะถ่าย
ดูดูดู
จับมือพ่อ อ่ะน้องจับมือพ่อไว้
อ่ะแม่ถือให้ได้แล้วตั้งให้เสร็จแล้ว
ชีพ ชีพ
อ่า
แล้วไม่ห่างไม่ยาวกันเลยอ่ะ
ดูดูดู นกยูงอยู่ตรงนั้น แล้วก็มีตัวอะไรเหลืองๆอยู่ตรงนั้น
สีเหลืองไก่ฟ้าไง
อ่า
ก็เรียนญี่ปุ่นใช่ไหม
อุ้ย
มันสวยมันแบบไหลแค่สีแบบภาพวาดเลยอ่ะ
อุ้ย
ดู
เรื่องขนนะ ขนไม่แตกด้วยนะอันเนี้ย
อุ้ยมันจะกระโดดอ่ะนะตุน มันทำคอเป็นไรวะ อุ้ย นับตังเขาดูว่าเขาโชว์การแสดง
เออ
หรือว่ามันคิดว่ามันดูโชว์
อุ้ยแต่นิ้วนั่งหัก นิ้วเท้านั่งหัก
มันจะเอาอะไรอย่างนะตุนนะดูดิ
มันขู่
อ๋อนี่ขู่เหรอ
อืม
ว้าวยังตกใจอยู่คนเดียว
มันทำให้ตัวเองดูตัวใหญ่มันขู่
ไม่เห็นกลัวเลย
แต่มันเจ็บเท้าอยู่นะพอนิ้วมันหัก
อุ้ยเต่าเต่ามันผสมพันธุ์กันค่ะ อุ้ย โอ้ย
เหมือนตอนที่ไปฟาร์มจระเข้ก็เป็นแบบนี้
ดังก็ก็เลย เนี่ยเป็นเต่าตัวใหญ่
เรือฟังหน่อย
แล้วอันเนี้ยเป็นเมียแกะ
มาดิ เข้ามาดิ
นาตังเข้าไปได้เร็วเข้าไป
ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไร
แล้วเขาบอกว่าอะไรอดอืดอ่ะ
เหงื่อเข้าคนเหงื่อเข้าตามันแสบมาก
ใช่
ข้างหลังการกระบะเขาบอกว่าอะไรอ่ะ
เขาบอกว่าห้ามให้หนอน แม่แล้วกากบาทเขาบอกว่าอะไรอ่ะ
<laughs> รู้ด้วย
ทำให้หน่อยตรง
อ่ะนั่งเลยพี่นับ
ตัว
อันนี้เขาให้เข้าปะ
อ๋อนี่ไงเมียครับ
โอ้พี่นับ
ทำให้หน่อยตัวไหนอ่ะ
ไปเร็วถ่ายรูปเร็ว
พี่นับนั่งบนหลังเต่าตัวนี้เลยทุกคน
ห้ามให้หนอนตัวนี้ห้ามให้หนอนเมียครับ หันไปหาพี่บอลหน่อย
หันหาแม่ตรงก็ได้
ทุกคนแล้วตอนนี้เราก็เดินรอบสวนสัตว์แล้วนะเนี่ยพอเดิน มาถึงรอบแล้วเราจะมาจบที่ตรงนี้
ใช
แล้วก็จะเป็นช็อปพี่บอลผ่านทางนี้
่ หัน
หันไปเออหันไปเลยหันไปได้เลย หันไปด้วยสิเดี๋ยวมองไม่เห็น
หันนี้เหรอ
เออ นี่แล้วก็จะเป็นช็อปก็คือทางออกอะนะทุกคน
ใช่มีแบบของเล่นอะไรแบบเนี้ย
เดี๋ยวเราก็จะลากันไปเท่านี้เลย
ให้น้ำตังลา
พี่น้ำมาปิดคลิปให้เพื่อนๆก่อนลูก
แล้วอันนี้นกแก้ว
อืมพี่นับมา bye bye ก่อน
พี่นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ก่อน
กดไลค์กดแชร์ช่องนับตังด้วยนะคะบ๊ายบาย
ถ่ายมาที่แรดด้วย
ไปถังขยะด้วยนะ
เร็ว
แรดแรด
มุมนี้ได้สวย
อันไหนแรด
ถีบแรกเลย
อีปามถ่ายฉัน
เฮ้ย ถีบไปโดน
อันไหนแรด
น่าเหรอ
อันนี้ได้อยู่นะบ๊ายบายทุกคน
bye bye
บ๊ายบาย
bye bye น้องมีตัง bye bye เย้
พี่เป้เอาไปเลยของยายคิดตุ๊กตา